ยประกาศว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีที่สุดในโลก โดยเจ้าตัวประสบความสำเร็จอย่างมากกับอาแจกในยุค 90 และถึงแม้ผลงานในการคุมทีมชาติไม่เป็นไปด้วยดีนัก แต่เขากลายเป็นโค้ชชาวดัตช์คนแรกที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จ สมัยที่คุมบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่น 2009-2010 6. ออตมา ฮิตเฟล ฮิตเฟลเข้ามาคุมบาเยิร์นในปี 1998 และถึงแม้จะพบกับความพ่ายแพ้ในช่วงท้ายเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และในอีกหนึ่งปีต่อมาเขากลับมาอีกครั้งในปี 2001 เพื่อนำทีมเสือใต้คว้าแชมป์รายการดังกล่าว โดยตลอดอาชีพผู้จัดการทีมเขาคว้าแชมป์เมเจอร์ได้ถึง 18 รายการ 5. คาร์โล อันเชลอตติ ดอนคาร์โลคว้าแชมป์ลีกได้หลายสมัยกับหลายสโมสรและในหลายประเทศ โดยในยุค 2000 เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเอซีมิลานยุครุ่งเรืองที่คว้าแชมป์ได้มากมายรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2003 ด้วย 4. จิโอวานนี่ ตราปัตโตนี สร้างความยิ่ง